โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ผมนะ CRMG Channel Intro มา
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
โอเคนะผมวันนี้ผมจะมาแจกแอปเน็ตฟรีนะครับอีกรอบหนึ่งเช่นเคยนะครับ กดตรงนี้นี่ โอเคนะผมก็นะครับกดตรงนี้ครับผมไม่ใช่ตรงนี้นะ กดตรงนี้นี่ตรงนี้ให้เลือก เซิร์ฟเวอร์นะครับผมมาเซิร์ฟเวอร์นี้ นี่นะดีแท็โอ้ปะ กดตรงนี้เลย เชื่อมต่อกดไปเลย ตรงนี้นะครับก็เชื่อมต่อสำเร็จแล้วเฮ้ย ท่านผู้ชมเข้าแอป YouTube เข้ากันเลยครับผมไปชมกันเลยครับโอเคครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าที่แอป YouTube กดไปเลย โอเคครับรอสักครู่ตรงนี้ นี่ครับผมขอออกแอปนี้ก่อนนะเดี๋ยวแอปนี้นะ แอปนี้ผมกดออกไปแล้วนะครับดูใหม่ดูใหม่ คนหนึ่ง นี่นะผมก็ดูได้เดี๋ยวผมเขียนว่า ตัวอย่างหนังใหม่ ตัวอย่าง หนัง ไหม กดไปเลย เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าจะเร็วขนาดไหน อันนี้หนังใหม่หนังเข้ามาใหม่อ่ะกันยายน ลองดูกันนะครับ
อะไรก็เลยอะไรก็ไปแค่สองเจอขี่
เดือนนี้ดูหนังอะไรดี
โอเคมาเบาเสียงแล้วกดตรงนี้ สามจุดตรงนี้เห็นนะ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ ว่าภาพปรับได้เท่าไหร่ 720p อยู่แล้วครับผมโอเคก็ 480p โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe 53นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย